ตอนนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันไม่ใช่กระดาษนะครับ แต่ว่ามันคือ notebook นะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องใหญ่มากไซส์ขนาด 16 นิ้ว แต่น้ำหนักของเขาเนี่ยหนักเพียงแค่ 1.19 กิโลกรัม นั่นก็คือเจ้า LG Gram ครับ มันดียังไง เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับ notebook ยี่ห้อ LG ครับ หลายๆคนเนี่ยรู้จัก LG ในฐานะการทำเครื่องใช้ไฟฟ้าหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทีวี ตู้เย็นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้านี่ของทาง LG นี่คือว่าดังมากๆนะครับแต่วันนี้ครับ LG ได้กระโดดขึ้นมาทำตัว notebook ด้วยนะครับแล้วก็เป็น notebook ที่เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นในตัวเองมากนั่นก็คือเขาทำ notebook ที่มีไซส์หน้าจอขนาดใหญ่มากครับมีทั้ง 16 นิ้ว 17 นิ้วนะครับแต่มันสวนทางกับน้ำหนักนั่นเองครับตัวน้ำหนักของเขาเองเนี่ยอย่างตัว 16 นิ้วนะครับรุ่นที่เบาที่สุดแบบได้ Guinness World Record เลยนะครับเขามีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 1.157 กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าเบามากๆนะครับแล้วก็รุ่นวันนี้ที่ผมมารีวิวเนี่ยจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 1.19 กิโลถือว่าเป็น notebook ไซส์ 16 นิ้วที่เบาที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับและก็มีอีกหนึ่งไซส์ครับนี่คือเจ้า LG Gram ไซส์ขนาด 17 นิ้วนะครับที่มีน้ำหนักเพียงแค่ 1.3 กิโลนะครับเรียกว่าน้ำหนักของเขาเบามากๆเหมาะสำหรับการพกพาใครที่แบบว่าชื่นชอบในการซื้อ notebook ไซส์หน้าจอใหญ่ๆนะครับแต่ว่าไม่อยากแบกเครื่องที่หนักจนเกินไปเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัว LG เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆนะครับตัว LG Gram มันมีจุดเด่นนอกจากน้ำหนักเบาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุฟีเจอร์นะครับในเรื่องของสีสันจอในเรื่องของความละเอียดจอภาพแล้วก็ในเรื่องของชุด cooling ชุดการอัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องนี้ผมลองแกะได้ลองเล่นแล้วนะครับผมตอบได้เลยว่ามันพรีเมียมมากนะครับมันใช้คำว่าขายแบบ Luxury เลยก็ว่าได้นะครับมันมีความพรีเมียมในส่วนของตัวมันเองนะครับอย่างแรกเรามาดูในส่วนของตัววัสดุกันก่อนเลยครับตัววัสดุเนี่ยทาง LG Gram นะครับหลายๆคนเนี่ยถ้าลองจับลองถือครั้งแรก เบาขนาดนี้พลาสติกหรือเปล่าผมบอกก่อนไม่ใช่นะครับมันคือวัสดุที่เรียกว่าแมกนีเซียมอลลอยครับตัวแมกนีเซียมอลลอยเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทนแรงกดนะครับในเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ในเรื่องของเรียกว่าความทนทานนะครับอันนี้มากกว่าตัวพลาสติกแต่จุดเด่นหลักๆเลยก็คือน้ำหนักของเขาจะเบามากๆนะครับตัว LG Gram ก็เลยกลายเป็น notebook ที่มีไซส์ใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเบาที่สุดก็ว่าได้นะครับแล้วก็ด้านหลังครับตัวนี้ถ้าเรามามองดูนะครับเขาจะทำแบบ clean clean ครับเขาไม่ได้เขียนโลโก้ LG นะ แต่เขาจะใช้ซีรีส์ของตัว notebook อยู่ตรงกลางครับว่า Gram ครับ ก็เรียกว่าบางแล้วก็เบามาก สีจริงๆเขามี 2 สีด้วยกันนะครับ เขาจะมีในส่วนของตัวที่เป็นสีดำแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นสีขาว ซึ่งตัวสีขาวเนี่ยสวยมาก ถ้าสมมุติใครแบบว่าอยากได้ notebook สีขาวแล้วไม่อยากใช้งานแล้วมันเหลืองนะครับ notebook ของทาง LG Gram เนี่ยสีขาวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหลืองยากมากๆ เพราะว่าพอมันเป็นแบบวัสดุแมกนีเซียมอลลอยนะครับเขาจะไม่ได้เป็นการพ่นสี เขาจะเป็นการทำเหมือนกับตัว anodize นะครับทำให้สีของเขาเนี่ยเรียกว่าใช้งานไปนานๆมันไม่ลอกมันไม่ผิดเพี้ยนนั่นเองนะครับดังนั้น notebook สีขาวเนี่ยสวยงามมากๆ อันนี้ผมขอชมเลยนะครับแล้วก็ จุดเด่นต่อมาจุดเด่นที่2นะครับนอกจากในส่วนของตัววัสดุ body ของเขาแล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอครับโน้ตบุ๊กของหน้าจอเครื่องนี้เนี่ยจะไม่ใช่หน้าจอแบบปกติทั่วๆไปที่เป็นแบบ Full HD แล้วก็ตัวนี้ครับมันก็ไม่ได้ 2K ด้วย มันเป็นความละเอียดแบบ 2560 คูณ 1,600 นะครับหรือจะเรียกง่ายๆว่า 2.2K 2.5K ก็ได้มันไม่ใช่ 2K พอดีอ่ะชัดกว่า 2K ทั่วไปนะครับและก็ในส่วนของตัวสเกลอัตราส่วนนะครับอัตราส่วนของหน้าจอตัวนี้จะไม่ใช่ 16:9 แต่จะเป็น 16:10 นะครับเหตุผลที่เขาใส่หน้าจอแบบ 16:10 มาเนี่ยเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำงานครับปกติหน้าจอที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยขอบด้านล่างของ notebook ทั่วไปเนี่ยมันจะหนาประมาณ 2 นิ้วผมนะครับแต่ตัวนี้พอกลายเป็น 16:10 มันเพิ่มพื้นที่ในการทำงานครับแล้วก็มีโลโก้ LG อยู่ตรงกลางทำให้เรียกว่าสามารถทำงานได้แบบกว้างกว่ามีมิติเรียกว่าดูสวยงามนะครับและก็ในเรื่องของค่าสีนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยได้มาตรฐาน DCI-P3 แบบ 99% เลยดังนั้นคุณสามารถเอาไปทำงานตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยสีตรงแน่นอน notebook เครื่องนี้คือเกิดมาสำหรับการทำงานโดยเฉพาะนะครับเรื่องของกล้องเว็บแคมในส่วนตรงนี้มีมาให้พร้อมกับรูไมโครโฟนดีขนาดไหนลองดูครับ
ทดสอบกล้องตัวเว็บแคมกันนะครับ ก็อันนี้เสียงเป็นจากตัวไมโครโฟนนะครับ แน่นอนมันมี Intel Evo เนี่ยก็น่าจะมีตัว AI Noise Cancelling อยู่แล้วนะครับ เรื่องของภาพได้แบบ 720p นะครับ 30 เฟรม ซึ่งผมแอบตกใจเหมือนกันนะ 720p จริง แต่ว่ารู้สึกแสงดีภาพดีนะครับ ในส่วนของตัวนี้นี่โอเคเลย แล้วก็ความหน่วงถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมสามารถประชุมคุยงานอะไรต่างๆ ได้โอเคครับ
และต่อมาครับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับคีย์บอร์ดของ notebook เครื่องนี้เนี่ยผมแอบรู้สึกถูกใจนิดนึงนะครับด้วยตัวเครื่องเนี่ยที่มันมีไซส์ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้เขาจะมีคีย์บอร์ดที่เรียกว่าเป็นแบบ full size เลยนะครับสามารถพิมพ์กดอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็มีในส่วนของตัว numpad ด้านข้างมาให้ค่อนข้างครบนะครับในส่วนตรงนี้สามารถพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยสะดวกมากปุ่มไม่เล็กเกินไป แล้วก็มี numpad ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับในส่วน17 นิ้วเองก็ดีนะครับจะมีเหมือนกันเลย แต่ว่าตัว 17 นิ้วเนี่ยก็จะมีการแบ่งสัดส่วนที่เรียกว่าดูกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับต้องใช้คำพูดว่ากว้างกว่าเล็กน้อยเท่านั้น การพิมพ์เนี่ยไม่ได้รู้สึกแตกต่างแต่อย่างใดสำหรับไซส์ 16 นิ้วแล้วก็ 17 นิ้ว แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขามีมาให้นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็คือในเรื่องของตัว Fingerprint ครับ Fingerprint ของ notebook เครื่องนี้นะครับเขาจะอยู่ในส่วนของตัวปุ่ม power ครับคุณสามารถกดปุ่ม power เป็นการเปิดเครื่องได้ หรือว่าถ้าสมมติโปรแกรมไหนที่ต้องการใช้งาน Fingerprint คุณแค่เอานิ้วไปแตะสัมผัสอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือทันทีนะครับคุณก็สามารถปลดล็อก Windows Hello อะไรต่างๆเนี่ยได้ทันทีนะครับต่อมาด้านล่างครับตัวนี้มีซีรีส์ Gram เขียนเอาไว้นะครับพร้อมกับในส่วนของตัว Touchpad ที่เรียกว่าขนาดใหญ่มากนะครับตัว Touchpad ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับในส่วนของตัว Touchpad ตัวนี้สติกเกอร์มีแปะ 1 ตัว ไม่มีอะไรเยอะแยะซับซ้อนมากมาย Intel Evo ครับ Intel Evo คืออะไรนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินที่ผมพูดผมบอกเล่าไปค่อนข้างเยอะแล้วสำหรับเจ้า Intel Evo นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดเครื่องอะไรต่างๆ ซึ่งเครื่องนี้เขาเคลมไว้ว่าสามารถเปิดได้ภายใน 3 วิจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูครับ ก็ตอนนี้นะครับผม shutdown เจ้าตัว LG Gram ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเปิดเครื่องโดยการกดปุ่ม power 1 ครั้งและลองดูว่าใช้เวลาประมาณกี่วินะครับ ปั๊บ 1 2 3 3 วิขึ้นปุ๊บ เฮ้ย เร็วมาก อาจจะไม่ได้แบบ 3 วิพร้อมใช้งาน ถ้าสมมติพร้อมใช้งานเนี่ยผมมองว่าไม่เกิน 10 วิ อันนี้ถือว่าเร็วมากนะครับสำหรับการเปิดเครื่องยุคนี้คือ 3 วิในการเคลมเนี่ยผมมองว่าปุ๊บ แล้วมันขึ้นหน้า Windows อันนี้ใช่ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่พร้อมในการทำงาน แต่อันนี้คือไม่ถึง 10 วิอ่ะใช้งานได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยี Intel Evo ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ sleep นะครับ ถ้าสมมติเราพับจอลงมาอย่างเงี้ย แล้วเปิดขึ้นมา คุณสามารถใช้งานได้ภายใน 1 วิทันทีนะครับ ก็ลองเปิดดูครับ ปึ๊บ วิเดียวจริงๆครับ อันนี้คือผ่านมาตรฐานตัว Intel Evo มันก็จะเทพๆหน่อยเร็วๆหน่อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากในเรื่องของ body ในเรื่องของสเปคอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวพอร์ตกันบ้างนะครับสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างครบครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง USB Type A Type C หรือว่าในส่วนของตัวพอร์ต Thunderbolt ตัวนี้ให้มาเป็นแบบ Thunderbolt 4 นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ 2 เครื่องจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะมีตัว SD card reader นะครับที่เป็นแบบไมโครนะครับ มี USB Type A 2 พอร์ตด้วยกันนะครับ แล้วก็มีรูสำหรับการล็อกโน้ตบุ๊ก1รูนะครับ และในส่วนของฝั่งด้านซ้ายมือครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะมีในส่วนของตัวพอร์ต HDMI 1 พอร์ตนะครับ ตัวพอร์ต Thunderbolt 4 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิลเสียบหูฟังไมโครโฟนได้ พอร์ต Thunderbolt 4 เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว คุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ คุณสามารถต่อออกสู่จอภาพก็ได้ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการต่อออกสู่จอภาพเนี่ยรองรับได้แบบจอ 5K ก็ยังสามารถต่อได้ผ่านตัวพอร์ต Thunderbolt นะครับ และมันมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือ เวลาคุณเอาโน้ตบุ๊กพวกนี้ไปใช้งานนอกสถานที่นะครับ แบตเตอรี่ใช้งานเกิน 10 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมขอพูดเลยว่าแบตเกิน 10 ชั่วโมง ด้วยที่ว่าถ้าสมมติใครรู้อยู่แล้ว LG เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ได้มาตรฐานแบบเรียกว่าดีอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊ก LG ใช้แบต LG แบตอึดโคตรๆและที่สำคัญเลยเขาสามารถรองรับในส่วนของตัว PD Charge ได้นะครับ ใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวเล็กๆ อย่างตัวประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ อย่างพวกอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับที่มีความแรงไฟอยู่ที่ประมาณ 65 วัตต์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยเป็น PD Charge นะครับหรือว่าพวกอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆ ที่คุณมีที่มันรองรับการจ่ายไฟแบบ PD เนี่ยก็สามารถชาร์จเข้าไปสู่โน้ตบุ๊กตัวนี้ได้ อันนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆสำหรับใครที่แบบว่าใช้งานนอกสถานที่แล้วเกิดแบตหมดฉุกเฉินต้องการใช้ที่ชาร์จ หายืมใครก็ได้ที่แบบเอาอะแดปเตอร์ชาร์จของตัวโทรศัพท์มือถือมาชาร์จได้เช่นเดียวกันครับ ก็โดยนอกเหนือจากในส่วนของที่ผมพูดไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสเปคหลากหลายสเปค ไม่ว่าจะเป็น i5 i7 นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว RAM นะครับที่มีทั้ง 16 กิก 32 กิก แล้วก็ในส่วนของตัว SSD ที่เป็นแบบ 512 กิก แล้วก็1 TB ซึ่งเครื่องวันนี้ที่ผมมารีวิวจะเป็น RAM 16 กิก Intel Core i7 นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว SSD แบบ 512 กิก ราคาของเครื่อง 16 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 66,900 บาท และในส่วนของตัว 17 นิ้วนะครับจะอยู่ที่ 73,900 บาทด้วยกันนะครับ ก็ราคาจะแตกต่างกันใครแบบว่าอยากได้โน้ตบุ๊กจอใหญ่กว่านี้ก็มาเอา 17 นิ้ว ถ้าใครแบบเน้นพกพาสะดวกก็ไป 16 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนของฝาหลังการอัปเกรดกันดูดีกว่านะครับเพราะผมบอกได้เลยว่างานเขาเนียบมากๆครับ ก็สำหรับในส่วนของฝาหลังโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทำออกมาได้เรียบแล้วก็ดูสวยงามเป็นระเบียบมากเราจะเห็นเลยนะครับว่าแผงวงจรของเขาเล็กมากอยู่ทางด้านบนนะครับมี heat pipe สำหรับการระบายความร้อนพร้อมทั้งพัดลมระบายความร้อนเนี่ย1ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว M.2 ครับตัว M.2 เนี่ยก็จะมีติดมาให้แล้ว 1 ตัวนะครับแล้วก็จะมีสล็อตด้านข้างอีก 1 ตัวด้วยกัน คุณสามารถซื้อมาแล้วก็อัปเกรดได้เลยนะครับในส่วนของตัวแรมเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดได้จะเป็นแรมแบบฝังบอร์ดดังนั้นตอนที่คุณจะซื้อเครื่องเนี่ยคิดดีๆก่อนเลยว่าจะเอา 16 กิกหรือว่า 32 กิกแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่มีเขียนเอาไว้เด่นชัดเลย 80 วัตต์อาวด้วยกันนะครับเป็นแบตเตอรี่ของทาง LG ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมากความ LG 80 วัตต์อาวคือจบนะครับนี่คือไส้ในของทาง LG เองเรียกได้ว่าไส้ในดูสวยงามมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดลองการใช้งานกันดูดีกว่าว่า LG Gram Notebook ที่เบามากๆแล้วก็บางมากๆแล้ววัสดุเป็นแมกนีเซียมขนาดนี้เนี่ยมันจะดีแค่ไหนไปลองดูการทดสอบกันเลยครับ ก็สำหรับตัว LG Gram ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสเปคของเขาเนี่ยยังคงเป็นตัว i7 ในรหัส 1195G7 อยู่นะครับ เป็นตัว Tiger Lake U Max TDP เนี่ยอยู่ที่ 28 วัตต์ด้วยกัน CPU รหัสตัวนี้เนี่ยเขาจะมี 4 core 8 thread นะครับในการทำงานเป็น Intel Gen 11 ความเร็วเนี่ย 2.9 กิก แล้วก็สามารถบูตได้สูงสุดที่ 5 กิกด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนตัว RAM ครับ เป็น DDR4 16 กิกนะครับ bus ความเร็วเนี่ย 4,266 ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกครับ จะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอที่เป็นตัว Intel Iris Xe Graphics นะครับ เรื่องของ performance เครื่องนี้ครับ Single Thread ได้ที่ 489 Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 2,383 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ SSD ของเครื่องนี้นะครับ จะเป็นตัวสเปค 512 กิกนะครับ ความเร็วเนี่ย read อยู่ที่ 3,500 write อยู่ที่ 2,900 แล้วก็ read 4K เนี่ยได้อยู่ที่ 78 นะครับ แล้วก็ write เนี่ยอยู่ที่ 207 ซึ่งถ้าสมมติใครไปซื้อตัวเวอร์ชันที่เป็น1 TB เนี่ยก็จะได้ความเร็วสูงกว่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็พวกโปรแกรมอื่นๆครับ อย่างเช่นตัว PC Mark 10 ครับ คะแนนระบบโดยรวมเนี่ยได้คะแนนที่ 4,752 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว 3D Mark Fire Strike ครับ ได้คะแนนที่ 4,068 แต้มครับ และในส่วนของ Time Spy นะครับ คะแนนจะอยู่ที่ 1,402 แต้มครับ ถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับในส่วนของตัวการ์ดจอ on CPU นะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรม Cinebench R20 ครับ ประมวลแบบ Multi เนี่ยจะได้คะแนนอยู่ที่ 1,375 แต้มครับ และแน่นอนว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ออกแบบมาเพื่อทำงานตอบโจทย์สำหรับสีตรง เดี๋ยวเราจะไปลอง test อย่างการตัดต่อดูครับว่าเป็นไง ด้านการตัดต่อครับ ลอง Premiere Pro 2022 นะครับ ก็สามารถ preview อะไรต่างๆเนี่ยได้ลื่นนะครับ เรียกว่าลื่นเลย คุณสามารถใช้งานนอกสถานที่ใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ preview ตัดต่อโดยการพกเจ้าโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักแค่ 1.1 กิโลสบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง render กันดูครับป่า Ctrl M ครับ แล้วก็ Format H264 Match Source ครับ แล้วก็ Export ลองดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่กับ Full HD เป็นแบบ 1 ตอนอย่างนี้ครับ Render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 11 นาทีด้วยกันสำหรับการ Render ฟุตประมาณ แบบ Full HD 15 นาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณ 11 นาที ถือว่าเครื่องนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีสติกเกอร์รับรองตัว Intel Evo ด้วยอย่างที่เคยพูดอย่างที่เคยบอกไปเนาะ อันนี้ก็สำหรับด้านการตัดต่อครับ ในส่วนนี้นะครับผมอยากจะแนะนำตัวซอฟต์แวร์ของตัว LG Control Center นิดนึงนะครับเขามีในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่สามารถจัดการได้หลากหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Color Temp นะครับบางคนเนี่ยชอบแบบสีออก cool ๆเย็นๆนิดนึง หรือบางคนชอบแบบโทนสีแบบ warm warm ให้มันดูอุ่นเนี่ยก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับหรือว่าตั้งค่าในเรื่องของการชาร์จ power manage นะครับการป้องกันไวรัส security นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยสามารถเซตได้หมดเลยนะครับเน้นเงียบเน้นทั่วไปหรือว่าเน้น performance อันนี้สามารถเซตได้ถือว่าค่อนข้างดีครับแล้วก็เขามีอีกซอฟต์แวร์หนึ่งครับจะเป็นตัว LG ไว้สำหรับตัวอัปเดตนะครับจะเป็นตัว Update Center เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วๆไปที่แบบว่าไม่ค่อยได้มีความรู้ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์มากนักนะครับคุณก็สามารถเข้ามาอัปเดตอะไรต่างๆได้เนี่ยเขาก็จะมีแจ้งบอกเลยว่าตัวโปรแกรมมันอัปเดตล่าสุดแล้วหรือยังนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามีตัว last version พร้อมอัปเกรดแล้วคุณจะอัปเกรดไหมก็กด confirm แค่นี้เขาก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ทำการอัปเกรดได้แบบอัตโนมัติเรียกได้ว่าไม่ต้องมีความรู้เรื่องคอมเยอะ เพียงแค่คุณคลิกครั้ง 2 ครั้งคุณก็สามารถอัปเดตตัวซอฟต์แวร์เนี่ยให้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดได้เลยครับ จบไปแล้วนะสำหรับการทดสอบเจ้าตัว LG Gram ตัวนี้เรียกได้ว่าการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีมากนะครับแล้วก็เรื่องของระบบเสียงเมื่อกี้ได้ลองฟังกันไปแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้รองรับตัว DTS ด้วยเรียกว่าระบบเสียงเนี่ยจัดเต็มมากนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆที่เราได้เห็นกันไปในเรื่องของการทดสอบ performance ต่อให้มันเป็น Gen 11 เนี่ยเรียกได้ว่ายังคงดีมากตอบโจทย์ในการใช้งานให้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นเพราะตัว RAM ด้วยนะครับที่เขาทำเป็นแบบ RAM ฝังบอร์ดได้บัส 1266 อันนี้ถือว่าค่อนข้างสูงมาก และที่สำคัญเลยอย่างตัวซอฟต์แวร์ LG Control นะครับที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อพวกโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวโน้ตบุ๊ก Gram ตัวนี้ได้นะครับทำให้ใครหลาย ๆ คนที่แบบใช้โทรศัพท์มือถือที่ต้องมีการส่งข้อมูลต้องการแชร์หน้าจออะไรต่าง ๆ เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายมากสำหรับการใช้งานโน้ตบุ๊กเจ้าเครื่องนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันมีหลากหลายสเปคนะครับราคาก็มีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่ 60,000 70,000 ไปจนถึง 80,000 กว่าบาทก็มีครับผมก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้โน้ตบุ๊กพรีเมียม luxury ขนาดใหญ่น้ำหนักเบานะครับ LG Gram น่าจะเป็นคำตอบที่ดีครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ XVT ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ